เพลงคนบนฟ้าเนี่ยเกี่ยวข้องกับวงเคลียร์นะครับ เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่ง เอ่อเดินขึ้นไปค่ายจีนี่นะฮะผมก็ขึ้นไปค่ายจีนี่แล้วรู้สึกแบบเหมือนเอ่อเหมือนติดหนี้อะไรทุกอย่างเข้าใจอารมณ์คนติดหนี้นะครับคือค่ายก็จะทวงเพลงครับ ทุกค่ายอัลบั้มล่าสุดก็โดนทวงนะฮะแล้วผมก็จะไปหลบหลบซ่อนๆอยู่สักวันหนึ่งพี่นิกเจ้าของค่าย ก็เดินมาตาม โอ้ยพี่นิกก็แบบเฮ้ยถึงระดับพี่นิกลงมาตามเขาบอกว่ามาเข้ามาคุยกับพี่หน่อยไหนมีเพลงใหม่มาเสนอเปล่าผมบอกว่าเฮ้ยไม่ แย่แล้วไม่มีบอกว่าไม่ไม่มีครับมีแต่ในหัว บอกไม่เป็นไรเขาก็ไปหากีตาร์โปร่ง ไปหากีตาร์โปร่งแถวไหนก็ไม่รู้ตัวหนึ่งครับง่อยๆเนี่ยครับแล้วก็ยื่นมาปึ้งอ่ะไหนเล่นในหัวให้ฟังหน่อย <laughs> ผมก็นึกในใจคือแกเอาจริง ก็เลยเล่นในมือของฉันนั้นมีดอกไม้ ฉันไม่รู้จะไปใครแกก็อ่ะได้เลยตอนแรกจะเก็บไว้แบบฟังเล่นเองคนเดียวแต่ก็มั่วๆไปครับปรากฏว่าพี่นิกซื้อ แต่ก็นึกในใจแย่ละ รู้สึกเหมือนไม่ได้ทำงานอะไรเลยสักอย่าง ในย่ามมีซีดีวงเคลียร์ ตกไปแบบเฮ้ยในย่ามมีซีดีวงเคลียร์ ก็ยื่นบอกพี่นิกครับผมเจอวงเด็ดครับวงหนึ่ง แล้วก็ให้ไปอย่างน้อยไม่มีซิงเกิลนะเอาเพลงนี้ไปด้วยครับแล้วก็รีบเพ่นไปเลย จำได้ว่ารีบกดลิฟต์แล้วเพ่นหนีไปเลย พอไปถึงหน้าตึกแกรมมี่พี่นิกโทรมาตามครับ เสียงผมตกใจโอ้โหโอ้พี่นิกแกจะเอาให้ได้อะ
ไปถึงจะเอาจะเอา
แกทวง
demo พี่ต้าให้ได้
ใช่ก็นึกว่าแกจะทวง demo แบบถึงข้างล่างตึกปุ๊บแกโทรมาก็เฮ้ยแย่ละกัดฟันฮัลโหลครับพี่นิกบอกว่าเอ้ยวงอะไรอ่ะเมื่อกี้ที่ที่ส่งมาวงอะไร อ๋อวงรุ่นน้องครับ ยังไม่มีค่ายครับ นั้นพี่ซื้อเลย มาเซ็นสัญญาพรุ่งนี้เลย อ่า วันนี้วันวันสุดท้ายถามอีกสองเรื่อง
โอ้ยมีเหรอคะ
มีวงเคลียร์มีสองมีอีก เอาเรื่องไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอเมาส์พี่ต้าก่อนถ้างั้นนะ เหมือนพี่ต้าจะชอบวงเคลียร์ใช่ป่ะคะแต่สมัยนั้นตอนที่อัดเพลงด้วยกันอะ พี่ต้าเรียกแพทว่าเป็นสัตว์ป่าตลอดเลยนะ คือเหมือนกับว่าแพทเหมือนคนที่แบบเหมือนสัตว์ที่เพิ่งหลุดออกมาจากป่าเราต้องแบบ ต้องต้องใส่กรงไว้ก่อน
พูดซะดุเขาเงียบเลย
เอ้า
มันไม่ได้ไม่ได้ไปด่าแพทนะหมายถึงว่าสมัยก่อนน้องแพทเขาว้าก เขาจะอ้าอ้าอ้าเลยผมก็ชอบรู้สึกว่าเวลาเห็นคอนเสิร์ตก็เห็นเขาอาร์คอาร์คก็บิว คือเห็นอาร์คก็เอาอาร์คก็อาร์คไปก็บอกเอ้ยเอาเอาให้ให้จินตนาการแบบเฮ้ยเนี่ยตัวเองเหมือนสัตว์ป่าดุร้ายอ่ะว้าเข้าไปว้าเข้าไปว้าเข้าไป แพทจะอาร์ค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 ไปเรื่อยๆใครไปหาอัลบั้มวงเคลียร์มาดูนะครับอัลบั้มแรก มีแพทว้าก แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ว้ากเลย